เข้าเรื่องนะคะ
ครับ
วันนี้ความไม่ได้ไปอะค่ะ
เอ่อ จริงๆพูดไปหมดแล้ว ก็เลยไม่ ไม่ ไม่รู้จะพูดอะไร
แต่วาวาเลนไทน์นี้ก็ไม่เหงาแล้วเนาะพี่เวียร์เนาะ
ครับ วาเลนไทน์นี้เหงาไหมอะครับ ก็ปกติทุกๆวันก็เป็นวันที่ดีอยู่แล้ว มันเราไม่ได้เจาะจงว่าวันสำคัญมีอะไรบ้าง ซึ่งเราก็จะพยายามแบบทำให้ทุกวันที่เราแบบว่ายังมีชีวิต ก็เต็มที่อะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากจะมีความสุขอยากจะมอบความสุข
อ่า
อยากจะส่งต่อความสุข เราก็เลยรู้สึกว่าเรา เราไม่ค่อยเครียดครับผม
หรือว่าหรือว่าตอนนี้ happy
แฮปปี้ครับ แฮปปี้ดี
พี่เวียร์อย่างอย่างก่อนหน้านี้เหมือนเหมือนทางร้านอาหารที่ที่พี่เวียร์ไปรับประทานเขาก็โพสต์เหมือน
อันนี้ไม่ทราบดีกว่า ไม่พาดพิงคนอื่น ขอบคุณครับ
อะไรกัน
พี่เวียร์ไออย่างเมื่อวานข่าวมันออกไปแล้วแล้วทางเขาได้มา
ไม่ได้ดู ไม่ได้ดู ไม่ได้แบบว่าดู feedback อะไรเงี้ยครับ ก็ขอบคุณพี่ๆที่มาเมื่อวานอะไรเงี้ย ที่แบบ ที่ ที่มาแบบว่าอัปเดตชีวิตกัน
จริงๆเวียพี่เวียกดดัน <laughs> จริงๆกดดันมากกับการไปไหนมาไหนแล้วคนจะจับจ้อง
คนจับตามองมากขึ้นตอนนี้
เมื่อวานก็พูดไปแล้ว ก็บอกว่า ก็บอกว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติ
อ่า
ใช่ครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบว่า คือเราไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะ ไม่ต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้ชีวิตปกติ อย่างที่ทุกคนเห็นอะไรเงี้ยครับ
ด้วยความที่เขาแบบเป็นสาวนอกวงการพี่เวียร์ก็เลยอยากให้พื้นที่ส่วนตัวเขาใช่ไหม
จริงๆมันเป็น จริงๆไม่จำเป็นว่าเป็นนอกหรือในนะครับ ทุกคนก็จะต้องมีพื้นที่ของตัวเอง คงไม่มีใครอยากให้ผมไปวุ่นวายชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ซึ่งผมก็จะไม่เข้าไปทำในสิ่งที่ผมไม่อยากให้ใครมาทำกับเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งเราก็มองว่า อ่า ตัวเราเองเป็น เป็นคนที่อยู่ในที่สว่าง เราพร้อมที่จะให้คนเข้ามาพูดคุยกับเรา เพราะว่าเราคือคนของประชาชนอะไรเงี้ยครับ แต่ว่ากับบางคนเราก็ควรจะให้พื้นที่ส่วนตัว เพราะว่าจริงๆเขาอาจจะงงๆไม่รู้ว่าสังคมพวกเราเป็นแบบไหน เราก็ควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน
จริง
แล้วเขาคนนั้นเขางงไหมครับ
จริงๆเขาเขางงไหมเออเขาเจอข่าว
ไม่ครับผม ผมไม่ได้คุยเรื่องข่าว ไม่ได้คุยเรื่องอะไร เพราะว่าเราถือว่าพื้นที่เนี้ยเดี๋ยวผม ผมจัดการดูแลตรงนี้เองอะไรเงี้ยครับ
อืมแสดงว่าถ้าแฟนคลับเจอเราเข้ามาขอถ่ายรูปได้ปกติใช่ไหมครับ
ปกติก็ยังมีคนถ่ายรูปผมอยู่ครับ ยังมีคนคอยถ่ายรูปอยู่
อืม ก็คือเดินมาขอถ่ายรูปดีดีๆดีกว่า
ขอดีๆได้
ขอดีๆได้ ก็ถ้าวันนั้นรู้สึกว่าอารมณ์ดี มีความสุข
อืม
อยากจะถ่ายรูปผมก็จับเซลฟี่เองเลย
อ๋อ
คือบาง บางทีมนุษย์ก็เป็นมนุษย์อะนะครับ บางทีเราก็อยากจะมีเวลาที่ได้ไปพักผ่อนส่วนตัว บางทีเราก็อยากมีเวลาที่ได้พบปะกับ อย่างเงี้ย ได้ ได้ ได้เจอพี่ๆอะไรเงี้ย เราก็พร้อมที่จะแบบว่าเต็มที่ เพราะว่าเราไม่ใช่คนที่แบบเฟกเนาะ ถ้าเราแบบว่าเหนื่อย เราก็จะบอกว่าเราเหนื่อยนะครับ วันนี้แบบว่าเจอกันงานหน้าเราค่อยจอยกันนะอะไรเงี้ย ผมก็
สถานะเป็นแฟน
อะไรนะครับ
ให้สถานะกับแฟนหรือยัง
เราไม่คุยกันเรื่องนี้ดีกว่า ครับผม
แต่ว่าก็ status หัวใจ happy เนาะพี่เวียร์
หัวใจ สี สีชมพูดีครับ
เออ
เออ
ครับผม ใช่ ยัง ยังไม่ได้ป่วย
ยังแข็งแรงดีนะคะ
หัวใจดีครับ
มีความสุขนะ
มีความสุขนะ
มีความสุขครับผม มีความสุขดีครับ
อ่ะ
อย่างอย่างส่วนตัวพี่เวียร์เครียดไหมคะที่จะต้องตอบคำถามนี้ตลอดอะไร
จริง ๆ ไม่เครียดครับ แต่ว่าไม่อยากตอบหลายรอบ เพราะเมื่อวานเรา เราพูดไปแล้ว อะไรเงี้ย ไม่อยากพูดซ้ำไปซ้ำมา อะไรเงี้ยครับ ใช่
เป็นห่วงเขาไหมเหมือนกับว่าคนจะมาบางคนมาเปิดวงเปิดว่าบางนู่นนั่นนี่นั่น
เออ ถามว่าผมก็ ก็ห่วงด้วยครับ ห่วงตัวเองด้วยครับ คือเราพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่า เอ่อ ด้วย ด้วยความที่เราเป็นคนในวงการบันเทิง ซึ่งจริง ๆ แล้วมันไม่เกี่ยวหรอกว่าเราอยู่ในวงการบันเทิง หรือว่าเราเป็นอาชีพอะไร แต่สิ่งที่เราควรคำนึงถึงก็คือ ก็นั่นแหละครับ เรื่องของ ความเป็นส่วนตัว สิทธิส่วนบุคคลต่าง ๆ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเรา ถ้าเรา พอจะคิดได้ว่าเราควรจะให้เกียรติกัน อะไรอย่างเงี้ย ก็
พี่เวียค่ะขออนุญาต
ก็ช่วย ๆ กัน
ขออนุญาตถามว่าพี่เวียถ้าในอนาคตมีการแอบถ่ายเลยแบบนี้อีกจะฟ้องไหมคะพี่เวีย
ผมไม่เคยฟ้องอยู่แล้วครับ
อืม
ผมไม่เคยว่าใครด้วยผมรู้สึกว่าทุกคนมีสิทธิของตัวเอง
อืม
อะไรเงี้ย แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่า บางคนอาจจะไม่รู้ไงครับ
อืม
ว่า ว่าทำได้แค่ไหน เพราะว่า อืม คนเรามันไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
บางคนก็ ก็รู้ว่าควรทำหรือไม่ควรทำ บางคนก็อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการณ์ ซึ่งผม ผมไม่เคยตัดสินคนอื่นอยู่แล้ว เราก็ เราก็ได้แต่ว่าต้องมานั่งตอบพวกพี่ว่า มีภาพหลุดออกมา ก็เป็นหน้าที่เรา ซึ่งเราก็ โอเค ก็ไม่มีอะไรต้องปิดบัง ใช่ครับ เพราะว่าเราห้าม ห้ามคนไม่ได้ อะไรเงี้ย แต่เราต้องแก้ไขมันได้ ใช่ ก็มันก็ไม่ได้มีอะไรต้องมาเหนื่อยใจอะไร ต้องมา ต้องมานั่งสกริปต์มาพูดไม่มี ก็อยากจะรู้อะไร อยากถามอะไรก็ถามพี่เวียร์ได้ ใช่ แต่ก็ถามครั้งหนึ่งแล้วเมื่อวาน วันนี้ก็ถามอีก